อะไร
ดูพวกนี้ แสดงว่าอาจจะต้องเจอ ใช่ไหม
หมูป่า หมีป่า
หมีด้วย
อุ้ยมีเสือดาวด้วยมีสุนัขจิ้งจอก มีงูด้วยเอาโอ้โห
โอ้ย
ขู่กันเข้าไป
ตายอ่ะ ยังจะกล้าขึ้นอีกไหม
เขาแค่ขู่ เนี่ยเขาทำทางดีเนี่ยแมวป่า
แมวนี้น่าคุ้นๆยังนะ หรือว่า
<laughs> แมวป่า
หรือว่าแมวแบบนี้คือต้นตอมาจากแมวป่า
เออคงงั้นแหละ เหมือนคนป่ามาเข้าอยู่ในเมืองเป็นแมวบ้าน
อย่างจริงนี่ก็คุ้นๆนะแต่แค่ว่าตัวมันหดลงไปเยอะเท่านั้นเอง
อืม น่ารักขึ้น <laughs> นี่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 ตรงนี้ อุ้ย นี่นี่เขาบอกว่าเนี่ยทางที่เรากำลังจะเดินเนี่ย ยิกยักยิกยักตรงเนี้ย มันมีสิ่งนี้อ่ะ
อ้าว
แล้วจะขู่ทำไมเนี่ย
นี่ใครจะกล้าขึ้นเลยเนี่ย
เออ ขู่ทำไมวะ
เอาไง
เอาสิ ไป
อ่า เดี๋ยว
ฮะ
เราต้องมีอาวุธ
อะไรมีพัดอ่ะ นั่นมาแล้วเชียว
อากาศมันเริ่มร้อนก็เผื่อเผื่อไว้ <laughs> เผื่อร้อน
เทศกาลพัดแล้วเหรอ
ถ้าหมีโผล่มาเนี่ยเราต้องโยนอาหารให้มันกินเนี่ย โยน
เนี่ยอาหารเต็มเลยเนี่ย เนี่ยตรงตรงอะไรเนี่ย
มันไม่กินมันไม่กินลูกอม
ถ้าไม่ติดป้ายนี่เราก็เดินลันลา ตามปกตินี่คือแบบว่าเพิ่มความกลัว เริ่มเดินขึ้นประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาที อันนี้เขาบอกว่าให้ ตามป้ายนี้ ห้ามออกนอกเส้นทางป้ายนี้
ไม่ใช่สัญลักษณ์ห้ามใช่ไหมสีแดง
เดินจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ ไม่ใช่จุดชมวิวนะ แต่ว่าเป็นทางกระเช้าที่เขาแหว่งเอาไว้ สวย อากาศดี นกอันนี้เยอะจังเลย
มันเกือบเป็นพวกเดียวกับอีกาแล้วถ้าปากมันไม่ใช่สีเหลือง
นกเอี้ยงมั้ง นกเอี้ยงมันต้องร้องสิ
อืม
ดีจ้ะ
อะไรอะนกเอี้ยงเจ้าขุนทองเหรอ
ดีจ้ะ เจ้าขุนทองมาแล้ว
บอกอายุเลยอะรู้จัก ไม่รู้ใครเกิดทันบ้างตอนรับเด็กทุกเช้าต้องตื่นมาดูเจ้าขุนทอง
ทางไม่ชันแต่ว่าหวาดเสียวใช่ไหม
มีจุดเสียวๆหลายจุด
เออแล้วมาหยุดตรงที่มันเสียวทำไมเนี่ย นี่คือเส้นทางที่เขาแนะนำจริงปะเนี่ย ทำไมดูมัน ไม่ค่อยเชิญชวนเลย มันเดินลงด้วยนะ
นั่นแหละสิเราจะเชื่อมันได้ไหมเนี่ย
มันจะเชื่อได้ไหมเนี่ย นี่จะเดินลงทำไมเนี่ย จะอุตส่าห์ขึ้นมาตั้งเยอะ
เชิญชวนแล้วก็มาทำทางแคบๆ
นี่ไงเขาเชิญชวนจริงๆ มีป้ายอยู่ ถึงทางแยก อุ๊ย มีคนเต็มเลยอ่ะ
ถึงขั้นไม่ใส่เสื้อยังได้ นี่ชั้นเดียว
อุ๊ย สวยเนอะ อุ๊ย มีทุ่งหญ้าแบบนี้ด้วยอ่ะ สวยเลยอ่ะ เหมือนเป็นลานกว้าง แล้วก็มีทางแยกหลายทาง เหมือนเป็นที่ตั้งแคมป์อ่ะ สงสัยเราต้องเดินขึ้นไปบนนี้ไหม ไอ้สูงๆนั่นอ่ะ เดี๋ยวขวา ดูวิวนี้สิ สวยมาก ร้อน <laughs> ออฟแต่งตัวถูกระเบียบ มีพัดด้วย วันนี้จีแต่งตัวผิดระเบียบไปหน่อย อยู่ในห้องอ่ะ มันจะหนาว เพราะว่าห้องมันเป็นห้องที่ไม่โดนแดด แล้วก็แบบมีตึกบังไง มันก็จะเลยรู้สึกหนาว พอออกมาแล้วปุ๊บโคตรร้อนเลย หวาดเสียวอยู่หน่อยๆโอ้จุดชมวิว มีเท่านี้ แล้วก็มีตึกอยู่ตรงนั้น อยู่นิดนึง ตึกสร้างใหม่ ตรงนี้ก็มีจุดชมวิว ที่ไม่เห็นวิว <laughs> ต้นไม้บัง อ่ะ คำประจำออฟ
กรุณารบกวน เอ่อ โปรดเมตตาตัดต้นไม้ ตรงนี้ออกไปให้หมดสิ บังบิว
เนี่ย มันบังจริงๆนะ อันนี้หลุม อ้าว ไม่ลึกแฮะ มีแค่นี้ คาเปล่า คาตาลติเหรอ
หยิบร่มมาใช้เป็นครั้งแรกในรอบห้าเดือน
ลม ไหนลม
เอ้ย พูดผิด หยิบพัดมาใช้เป็นครั้งแรกในรอบห้าเดือน ตั้งแต่สิงคโปร์ก็ไม่ได้ใช้อีกเลย อันนี้อากาศร้อนมาก
เขาสร้างแคร่ให้เรานั่งเลยเหรอ โอ้โห วิวของจริง นี่อะไรเอ่ย มีไว้ทำอะไรอ่ะ อัญเชิญ
คอกนั่ง
เข้าคอก เขามีไว้ทำอะไรอ่ะ จะกลิ่นแปลกๆไหม
นั่น ฮะอะไรให้กินที่ม้าเหรอไม่มีนี่
มีกลิ่นแปลกๆไหม ดูวิวนี้สิ นี่คือนั่งที่นั่งกินที่ดีที่สุด
อ๋อ อ่ะที่นั่งกินที่ดีที่สุด
ดีที่สุด
นั่งกินที่ไง
<laughs> นั่งกินที่ เพราะทุกคนจะมองมา แก อันนี้คือเสบียงของเรา แอปเปิลชัวร์
มีพันธุ์นี้ด้วยชัวร์
แอปเปิลชัวร์ ใช่ไหม
ซื้อว่ะ
อะไรวะเนี่ยชีสนะเก็บบ้าน เก็บกลับบ้านไปเลย
<laughs> อ่า
แต่จีชอบกินชีสนะ แต่ทำไมไม่ชอบกินชีสแบบนี้ไม่รู้นะ เขาไม่กลัวเลยอ่ะ
แล้วเด็กอยากได้ไหม
เด็กอยากได้ไหมพ่อก็เดินลงไปหยิบให้ดิ
เดินถอยหลังลงด้วยนะ
เดินถอยหลังลงด้วย
เกิดสะดุดอะไรไปปุ๊บไปทั้งคู่เลย
คือเราอ่ะกลายเป็นเด็กสำหรับเขาไปเลยเนาะ คือเราแค่เดินเอาตัวเราเองอ่ะ เดินลงไปเราก็หวาดเสียวจะตายอยู่แล้ว นี่คือเขาอุ้มเด็กแล้วเดินถอยหลังด้วยนะ
เด็กยุโรปก็ฝึกฝึกปีนป่ายอะไรกันมาเยอะแยะแล้วเขาก็เก่งไงไม่เหมือนเราไงไม่เคยได้ปีนป่ายอะไรมาก่อน
โอ้โห แต่นี่มันหน้าผานะ ลงมา เจอจุดชมวิวอีกแล้ว มาเขียนทำไมเนี่ย ให้มันเลอะเทอะเนี่ยฮะ
เออนั่นสิ
มันลอกไง เขาก็เลยมาเติมความเป็นศิลปะ
อ๋อ
อันนี้คือวิว <laughs> ติด ติดหัว หลบสิ เมือง Brasov นี่สวยมากเลยนะ มีที่ให้เดินเยอะด้วย
เมืองมันใหญ่นะ ดูดูดีๆแล้วเนี่ย
ใช่
แถมแบ่งเขตชัดเจนด้วยทางนี้เขตภูเขา อันนี้เขตที่ราบมองไกลๆเห็นที่เพาะปลูกเยอะเลย
ส่วนตรงสถานีรถไฟก็จะเป็นเหมือนเหมือนการเคหะ <laughs> ที่เป็นตึกหรูๆอ่ะ ตึกคอนโดสูงๆ จุดชมวิวที่หนึ่ง แล้วก็มาเจอธงโรมาเนีย แล้วก็จุดชมวิวที่สองตรงนี้สวยมากๆ จากนั้นก็จะเดินลงไปที่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นป้ายที่เขียนว่า Brasov ที่เรามองมาจากไกลๆแล้วเห็นป้าย คนเข้ามากระจุกกันตรงนี้เนาะ
เขาก็ขึ้นกระเช้ามาเสร็จแล้วก็คงไม่มีทางเดินมาถึงนี่
อ๋อ เรามาถึงจุดที่เขียนว่า Brasov เหมือนอ่างอาบน้ำเลยค่ะ วินกน่ารักอ่ะ
ไหนนก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่นกกระจิบกระจอกนะ
อ๋อ
ทำไมนกอะไรอ่ะ ตรงนี้ที่มีคนเยอะเพราะว่าเขาขึ้นกระเช้ามาไง แล้วก็เจอป้ายเดินมานิดเดียวก็ถึง ตรงนี้เป็นโต๊ะวางสิ่งของให้เรายืนกิน ยืนดื่ม ยืนดริงก์ แล้วตรงนี้ก็คือป้ายที่เรามองไม่เห็น <laughs> แล้วเราจะมาขึ้นมาทำไมเนี่ย
อันนี้เป็นรั้วแหลมๆเผื่อว่าจะโดนเสียบไม้
ใครปีนใช่ป่ะ ใครปีน
เออห้ามปีนห้ามปีน
โอ้แต่เห็นชัดมากเลยเนาะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวยอดฮิตเพราะว่าขึ้นกระเช้ามาก็จะเดินมาตรงนี้ แต่ว่าจีว่าจุดชมวิวก่อนหน้านี้ที่เราไปถึงอ่ะ ตรงนั้นน่ะสวยกว่า เงียบกว่า แล้วก็แบบพาโนรามากว่า ตรงนี้มันแย่งกันเนาะ แล้วก็เห็นแต่ข้างหลังอ่ะ
ตรงนั้นมันต้องปีนขึ้นไปไง คนก็อาจจะไม่รู้ด้วยก็เลยสงบ
เมื่อกี้เดินมาจากสัญลักษณ์ Brasov ตรงนั้น แล้วก็เดินตรงมาตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่า Locks and Butterfly เป็นที่ขยายพันธุ์ของผีเสื้อ ตั้งแต่พฤษภาจนถึงสิงหา
อืม
ผ่านไปเลยสอง generation เพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นมีการลอกคราบของผีเสื้อตั้งสอง generation
อ๋อ
แล้วทางนี้ก็คือทางซิกแซกที่เขาขู่เอาไว้ว่าเป็นเส้นสีแดงๆอย่างเงี้ย ทางลงไปข้างล่างที่เรากำลังจะขึ้นมา ทางนี้ก็คือเป็นทางที่ไป เคเบิลคาร์
กระเช้า
คนเขาก็จะขึ้น cable car มา เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมาทางนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปชมวิวตรงป้าย Brasov ตรงนั้น เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินลงไปทางนี้
แล้วเราไปทางไหน
แล้วเราก็จะไปทางกระเช้า เสร็จปุ๊บแล้วก็ตรงไป
แล้วก็ลงไปลงอีกทางหนึ่ง
ไปลงอีกทางหนึ่ง เราก็เดินมาถึงกระเช้า มีขายของที่ระทึก ขายของที่ระลึก
นี่ไง
หมี
อ๋อ ไม้เซลฟี่
อันนี้ไม้ทุบหลังเอาไหม
อ๋อ อันนี้ลูกตา <chuckles>
เดินเข้ามาทางนี้ มีเห็นมีคนต่อคิวอยู่
แล้วเราจะผ่านไปยังไง
เปล่า เราแค่เข้ามาดูเฉยๆ ลิฟต์กำลังมาพอดีเลย เราแค่ยืนดูเฉยๆได้ไหม อ๋อ นี่ไง มีโฆษณาด้วยอะ โคคาโคล่า เมื่อกี้เดินเข้าไปใน cable car ตรงนี้มา แล้วก็เดินออกมา เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะเดินเข้าช่องตรงนี้ มีทางลับ ใช่เหรอ ไปต่อไม่ได้ไหมอะ เขาว่าไม่น่าจะได้อะ ทำไมเขาถึงทิ้งร้าง เอ้ย หรือว่าข้างล่างนั้นวะ ไม่ได้อีก เออ นี่ไง หูย แล้วใครจะเดินมานี่ เอ๊ะ มันเหมือนมีสิ่งก่อสร้างอะไรไม่รู้ อุ้ย อยู่ข้างหน้า ออฟเห็นปะ อะไรแดงๆอ่ะ เสาส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่เราเห็นมาจากข้างล่างเนอะ
อ๋อ ที่ตอนแรกๆของคลิปนี่จีบอกว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้น
เออ นั่นป้ายนั้น และเสานั้น เดี๋ยวเจอกัน นี่มานั่งกินตรงนี้กันไหม
อืมอืม
อ๋อ เมื่อกี้นี้คือเราจุดชมวิวเมืองเก่าไง อันนี้คือจุดชมวิวเมืองใหม่
อ๋อ อ๋อ เออเออวันนั้นยังแซวไว้เลยนะตอนขึ้นไปป้อมนั้นน่ะ
อืม
แต่ตรงนี้นี่สามารถกลิ้งลงมาได้เลย <laughs> แต่ต้องเดินระวังหน่อย
จุดชมวิวปิกนิก เป็นทุ่งหญ้า น่ากลิ้ง
กรุณาตัดต้นไม้ต้นนี้ <laughs> เพื่อเห็นวิวได้ชัดขึ้น
ให้เห็นว่ามันร้อนแค่ไหน มันละลายหมดแล้วอะ อย่างกับไอติมเลยอะ
<laughs> จะได้กินช็อกโกแลตก็ตอนที่มันละลาย <laughs> ตอนหนาวไม่ซื้อ
ตอนหนาวไม่ค่อยได้ออกไง มีจุดชมวิวตรงนี้ด้วย เมื่อกี้เราไปนั่งบนพื้นทำไม เพราะว่าในแผนที่มันไม่ได้ปักเอาไว้ ต้องไปโทษแผนที่ไม่ยอมปัก โอ้นี่ไง มันเดินถึงกันได้ <laughs> มันเดินถึงกันได้ แสดงว่าจุดเนี้ยคือจุดชมวิวแน่เลย โถ่เอ้ย
ให้ลงไปเดินให้หวาดเสียวเล่น
เออว่า เดี๋ยวตีพาโนมั่งเลย
อืม
เดินมาอีกนิดเดียวก็เจอจุดชมวิวอีกแล้ว มีโต๊ะนั่งลมๆด้วยอ่ะ ทำไมมันไม่ปักไว้อ่ะ จุดชมวิวเยอะจริงๆเลยนะ มาตั้งโต๊ะกลางป่าอีกเนาะ นี่ไง มีโต๊ะดีๆ ร่มไม้สวยๆ มีวิวแจ่มๆ เออ นอนเลยไหม เดี๋ยวแม่มาปลุกพรุ่งนี้ <laughs> มันดีจังเลยเนอะ ทำไมเขาถึงทำให้ได้ทำขนาดนี้ คือเขาอ่ะมีจุดชมวิว มีทางเดินดี แต่ก็แปลกใจอ่ะ ขึ้นไปเขากินอะไรกันรู้ป่ะ กินเบียร์
อืม ห้องน้ำก็ไม่มีทำไมชอบเอาแต่พกน้ำมากิน
นั่นดิ ไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้คือป้าย จริงๆ ฝั่งเมืองเก่าน่าจะมีวิวแบบนี้เนาะ มีจุดชมวิวแบบเนี้ยเนาะ ฝั่งเมืองเก่าไม่มีจุดชมวิวแบบนี้เลย อุ้ย ทางลงแล้วหรือโหด นั่งพักเสร็จแล้ว ไปต่อ ต่อจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางลงมรณะไอ้ไม่ใช่ <laughs> เส้นทางลงอันฮาฤโหด เพราะว่ามันจะชันมาก คิดไปเองด้วย วิเคราะห์จากแผนที่เอาไม่ใช่หรอก แล้วก็ไปต่อทางนี้ อุ๊ย ทำไมเงียบหมดเลยอะ
อืม
เมื่อกี้มันยังร้องอยู่เลย
ไม่ได้ผลละ
เห็นไหมเห็นไหมมันคุยละ เห็นไหม ในที่สุดก็ถึงพื้นโลกสักที โห เก้าอี้สวยเชียว นั่งเป็นบุญตูดหน่อยดิ อ่า ตูดมีบุญแล้ว ปล่อยตดไปสักทีนึง